โอเค สวัสดีครับผมมาพบกับดราก้อนบอลกันเช่นเคยนะครับ <laughs> ก็คือ part ที่แล้วขอตัดไว้ก่อนเพราะว่ามันจะชั่วโมงนึงแล้วนะ ก็เลย อัดต่อเลยนะครับผมก็คือให้มันเป็นความต่อเนื่องของเนื้อเรื่องเนาะ มันน่าจะเป็น cutscene ที่แบบว่าเล่าในส่วนของปูไปภาคเซลล์ต่อไปนะครับผม อ่ะลุยกันเลย จีจี้ดุโกฮังที่ เกี่ยวกับพฤติกรรมหนึ่ง เช่นอะไรวะ
ごはんちゃん、まだそんな格好でいるだか。
โกฮังจัง ทำไมยังอยู่ในสภาพนั้นอีกหรอ
うん。お父さんが死んでから、
ตั้งแต่คุณพ่อตายไป
ちょっと考えることがあって。
ก็มีเรื่องที่ต้องคิดอยู่นิดหน่อยนะครับถ้าโกฮังจังว่าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้แหละนะ
ごはんちゃんがそう言うなら仕方ねえけんど、おっかあはその不良みてえなスーパーサイヤ人は好きじゃねえからな。
แต่แม่ไม่ชอบให้เป็นซูเปอร์ไซย่า มันดูเหมือนเด็กเกเรเลยละสิขอโทษนะครับ
ごめんなさい、お母さん。
はあ、
คุณแม่
ごはんちゃんもいつの間にかおっきくなって、
แป๊บเดียวโกฮังจังก็โตขึ้นขนาดนี้แล้วนะ
どんどん悟空さんに似てきただな。
แล้วก็คล้ายโกคูขึ้นไปเรื่อยๆด้วย
そうかな。
งั้นเหรอครับ
まあしばらくはごはんちゃんの好きにするといいだ。
เอาเถอะ จะปล่อยให้โกฮังทำอะไรตามใจชอบไปสักพักหนึ่งแล้วก็แล้วกันนะฮะ
でもちゃんと家では勉強もするだぞ。いいな。
แต่ต้องอยู่บ้านอ่านหนังสือนะเข้าใจใช่ไหม
うん、ありがとう。
ขอบคุณมากครับ
とは言っても、何をすればいいんだろう。
ว่าแต่จะทำอะไรดีล่ะเนี่ย
ちょっとピッコロさんに相談してみようかな。
ลองปรึกษาคุณพิโกโลดูสักหน่อยดีกว่า <laughs> เออใช่ ผมก็คำถามเดียวกับโกฮังเลยก็กูจะทำอะไรต่อเลยเนี่ย มาแล้วครับ quest เสริม เฮ้
こんにちは。
สวัสดีครับคุณคุริลิน อะไรไงต่อ การต่อสู้กับเซลล์เนี่ยยอดไปเลยนะ โกฮังคนนั้นแกร่งขึ้นได้ขนาดนี้สมกับเป็นลูกชายของโกคูเลยล่ะ นายเนี่ย อ่ะฮะ แต่ว่าถ้านายในตอนนี้ฝึกวิชามากขึ้นไปอีกก็จะแกร่งขึ้นขนาดไหนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมต้องฝึกวิชาไปมากกว่านี้อีกแล้วนะ แต่อาจจะมีคนชั่วร้ายที่ปรากฏขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ ควรจะฝึกวิชาเอาไว้เพื่อรับมือสถานการณ์อย่างนั้นด้วยดีกว่าฮะ คิดอย่างนั้นเหรอ สมก็เป็นนายเลยนะ แต่ก็นั่นสินะ เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะเนอะ ถ้าอย่างนั้น ถ้าฉันว่างอะก็จะฝึกเตรียมเอาไว้บ้างดีกว่า แต่อย่าหักโหมล่ะ เพราะไม่มีเซลล์อยู่แล้วไง
ありがとうございます。
ครับผม
じゃあな。
มาเจอกันนะ มาเที่ยวได้ทุกเมื่อเลยที่ว่าไปกุลินมันนอนอยู่ไหนวะ เพิ่มเมนูใหม่ในสถานที่ฝึกวิชาแล้ว อ๋อโอเค ก็คือแบบเพิ่มพวก skill ใหม่เข้ามาให้ฝึกอะครับ โอ้โห มารัวๆ ดูเหมือนว่าดราก้อนบอลจะคืนสภาพแล้วนะ ตอนนี้ใช้ดราก้อนเรดาร์หาได้เลย โอเคครับคุณบูมาขอบคุณครับ โอ้โหโกฮังเลเวล50เลยเหรอ โอเค เราจะทำอะไรกันต่อดี ถ้างั้น เดี๋ยวเราขอมาเช็คก่อนนะครับ ว่าตอนนี้มันมีอะไรให้เราทำบ้าง เช่น เปิด map โลก โอเค มีดราก้อนบอลให้เราหาเนาะสำหรับพวกผู้เสริมแบบผมมาหาเวลาทำเอา โอเค ไปวิหารพระเจ้านะครับ ไปหาท่านพิโกโล ไปหาคุณพ่อคนที่สอง อันนี้เหมือนพ่อที่แท้จริงนะ เอาจริง สวัสดีคุณลุงพิโคโล
ピッコロさん、
คุณพิโคโลครับ
ちょっと相談があるんですけど。
มีเรื่องอยากจะปรึกษานิดหน่อยนะฮะ
相談は構わんが、
จะปรึกษาก็ได้อยู่หรอก
なぜお前はスーパーサイヤ人の姿のままでいるんだ。
แต่ทำไมเจ้ายังอยู่ในร่างของซูเปอร์ไซย่าอยู่ล่ะ เอ๊ะ
うまく
ไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ว่า
言葉にできませんが、もうしばらく修行を続けたいんです。
อยากฝึกวิชาต่ออีกสักพักนะครับ
孫の死に責任を感じているのか。
คิดว่าการตายของซุนโกคูเป็นความผิดของเจ้าอย่างนั้นเหรอ
それもあります。
ก็มีส่วนนะครับ
でも、
แต่ว่าจากนี้ไป
これからは僕が
ผมคิดว่าต้องปกป้องรักษาความสงบสุขต่อไปนะครับ
平和を守っていかないといけないと思います。だから、
ก็เลยอยากให้ร่างกายเคยชินกับ
もう少しだけスーパーサイヤ人の姿で
ร่างซูเปอร์ไซย่าอีกสักหน่อย
体を慣らしておきたいんです。
なるほどな。
อย่างนี้นี่เอง
どうやら俺が気をもむ必要はなかったようだ。
ดูเหมือนว่าข้าไม่จำเป็นต้องกังวลแล้วล่ะนะ
え？
เอ๊ะ
倒したと思われていたフリーザが
เฟเซอร์ที่คิดว่าจัดการไปแล้วก็ยังกลับมาปรากฏตัวได้
再度現れた例もある。しばらくは油断できないと考えていた。
ข้าคิดว่าไม่ควรจะประมาทไปอีกสักพักแหละนะ
もしセルが蘇ったり、
ถ้าเซลล์คืนชีพหรือมีมนุษย์ดัดแปลงตัวใหม่ปรากฏตัว
新たな人造人間が現れでもした場合、
คนที่จะเอาชนะได้
勝てるのはお前だけだろう。だから、
คงมีแต่เจ้านะ เพราะฉะนั้น
お前が気を抜いているようなら、
ถ้าเห็นว่าท่าที
喝でも入れようかと思っていたところだが、その必要はなかったようだ。
เจ้าจะชะล่าใจอยู่แล้ว ก็จะกระตุ้นซะหน่อยนะดูเหมือนว่ามันจำเป็นต้องทำอะไรอย่างนั้นแล้วสินะ
そうだったんですか。
งั้นเหรอครับ
気にかけてくれて
ดีใจจังเลยนะที่เป็นห่วงนะครับ
嬉しいです。
<laughs> それより具体的な修行方法は考えてあるのか。
แล้วคิดจะฝึกวิชาอย่างเป็นรูปธรรมไว้อย่างไรบ้างล่ะ
ただスーパーサイヤ人の状態でいるだけではないんだろ
ไม่ใช่แค่อยู่ในรูปของซูเปอร์ไซย่าอย่างเดียวหรอกใช่ไหม
それが
คือว่า
まだいい方法が浮かばなくて。
ยังนึกไม่ออกเลยนะครับ
う。まあ、
นั่นสินะ
無理もあるまい。
เจ้าคงฝึกวิชาทุกรูปแบบในห้อง
精神と時の部屋で大抵の修行はやり尽くしただろうしな。
กาลเวลาไปแล้วด้วยสิ
何かいい方法はないでしょうか。
มีวิธีดีๆไหมครับคุณพิโกโล
お前のパワーはおそらく限界近くまで高まっているはずだ。
พลังของเจ้าน่าจะเพิ่มจนถึงใกล้ขีดสุดแล้วน่ะ พลังการต่อสู้มากกว่านั้นคงจะไม่ได้มาเพียงชั่วข้ามคืนหรอกนะ
それ以上の戦闘力は一朝一夕では得られないだろう。だが、
แต่ว่า
心の強さは別だ。
ความแกร่งของจิตใจอ่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
心の強さですか。
ความแกร่งของจิตใจอย่างนั้นเหรอครับ
孫も、ああ見えて戦いの時は冷静だった。
เห็นซุน เป็นอย่างนั้นแต่เวลาต้องต่อสู้ยืดเยื้อ
しかしご飯、やはりお前は
แต่โกฮัง นายน่ะ
まだまだ甘さが残っている。
มีความใจอ่อนเหลืออยู่
確かにそうかもしれません。
มันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะครับ
僕が冷静だったら
ผมสงบเยือกเย็นได้คง
セルを自爆させることもありませんでした。
ไม่ทำให้เซลล์ระเบิดตัวเองหรอก
でも、
แต่ว่า
どうしたらいいんでしょう。
ต้องทำยังไงดีล่ะครับ
そうだな。
นั่นสินะ
これは劇薬かもしれんが、
นี่อาจจะเป็นยาที่อันตรายก็ได้
ベジータと修行してみてはどうだ。
ลองประลองฝีมือกับเบจิต้าดูไหมล่ะ
奴ほど甘えに厳しい男はいない。
ไม่มีใครเข้มงวดกับความอ่อนแอได้เท่าเขาหรอก
他人だけでなく
ทั้งคนอื่น
自分にもな。
แล้วก็ตัวเองด้วย
もしかすると、
ไม่แน่ว่าจากการต่อสู้กับเขา
奴との修行から何かヒントが得られるかもしれん。
อาจจะได้ข้อคิดอะไรบ้างก็ได้
わかりました。
เข้าใจแล้วครับ
ベジータさんに
จะลองขอประลองฝีมือกับคุณเบจิต้าดูครับ
手合わせを頼んでみます。
นี่แต่เบจิต้ามัน เบจิต้ามันไม่สู้แล้วดิทุกคนมันบอกว่าแบบตอนที่ซุนตายเพราะว่าเป้าหมายของเบจิต้าคือแบบเป็นคู่แข่งกับซุนโกคูใช่ไหมแต่ทีเนี้ยโกคูแบบ ดันมาตายอย่างนั้นอะคือเขาก็เลยแบบจะไม่ต่อสู้อีกแล้วอะล่าสุดอะนะ ป่ะ Capsule Combination
よし、
อุ๊ย
ベジータさんのところへ行こう。
ไปหาคุณเบจิต้ากันเลย เบจิต้าอยู่ไหนคุณเบจิต้าคุณเบจิต้าคุณเบจิต้าครับอยู่ในสวนหรือเปล่าในสวนไม่มีเขาไปไหนเขาวะ ในห้องฝึกวิชาป่ะ อ่ะบูมาอยู่นี่ แสดงว่าเขาอยู่ข้างนอกเหรอ เอ้าไม่อยู่จริงทุกคน เราต้องวางมาข้างนอกโอ้โหไป ถ้าจำไม่ผิดผมไม่แน่ใจว่าเขาจะสู้ด้วยหรือเปล่านะ
ブルマさんのうちは。よし、ベジータさんのところへ行こう。
เบจิต้าหายไปไหนอะ What โอเคไหนๆก็มา โอเคขอซื้อยาสักหน่อยแล้วกันนะฮะช้อปปิ้ง ไม่ใช่สิต้องตู้นี้ เชิบเฮ้ยผมต้องขายก่อนผมไม่แน่ใจโอ้ตังค์ผมเหลือ1,000นะฮะ ขายอะไรดีนี่ไงขายหมดอะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะไอ้พวกนี้ของมันสามารถเอาไปให้แบบพวกตัวละครที่มันเป็น emblem ได้นะครับ Emblem ก็คือไอ้เหรียญที่มันอัพ stat อะทุกคนอันนั้นแหละ โอ้อันนี้ต้อง11อัน ไป โอเคแล้วก็โอ๊ยไม่ เฮ้ยโอเคเราจริงๆอะเรามีถั่วเซียนอยู่นะจริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ ฟื้นฟูพลังกายระดับกลางอันนี้ก็น่าสนใจนะซื้อไปตั้ง5อันปะ ตึมแล้วก็ อะไรดี อันนี้ โอเคตังค์หมดแหละ <laughs> โอเคปะ เขาอยู่ข้างในนี่ว่าโอ้โหโถเอ้ย ทำไมตอนแรกเราหาเขาไม่เจอล่ะ
よし、ベジータさんのところへ行こう。
เนี่ยเขาไม่อยู่ ฝั่งนี้ไม่มีแน่นอนอ่ะ ฝั่งนั้นก็มีแต่บูมาข้างหลังเหรออ๋ออยู่นู่น อยู่ในห้องฝึกวิชาตรงนี้
これは美味しそうだな。
Gravity Room
何の用だ。
มีธุระอะไร
手合わせを
ช่วยเป็นคู่ต่อสู้ให้หน่อยได้ไหมครับ
お願いできませんか。お父さんを死なせてしまったのは
ผมทำให้คุณพ่อต้องตาย มันเป็นความผิดของผม
僕のせいだから、
ผมต้องแกร่งขึ้น
僕はもっと強くならなきゃいけないんです。
ไปอีก ให้ได้
お父さんの代わりに
ผมจะต้องปกป้องความสงบสุขต่อไป
僕が平和を守っていかなくちゃ
แทนคุณพ่อครับ
いけないと思うんです。
ふざけるな。
อย่ามาทำเป็นเล่นนะ
カカロットが死んだのが貴様のせいだと、
บอกว่าที่คาคารอตตายเป็นเพราะว่าแกอย่างนั้นเหรอ
カカロットの代わりだと、
แล้วบอกว่าตัวเองจะเป็นตัวแทนคาคารอตนะ
うぬぼれるのもいい加減にしやがれ。
อย่ามาทำตัวเหลืองให้มันมากนะสิ เอ๊ะ
くそったれが。
เจ้าบ้าเอ้ย
もう戦わんつもりだったが
ตั้งใจว่าจะไม่ต่อสู้อีกแล้วเชียว
気が変わった。
แต่เปลี่ยนใจแล้ว
おい、
เข้ามาสิ
貴様をぶちのめしてやる。
จะขยี้แกให้เละเลย มันเป็นไปไม่ได้หรอก คุณเบจิต้า สู้ผมไม่ได้หรอกฮะ อ๋ออันนี้ยังเป็นร่างปกติอยู่นะฮะ ยังไม่ได้เป็นร่างขั้น2โอเค
貴様がカカロットの代わりになれるのか確かめてやる。
ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่าแกน่ะไม่สามารถแทนคาคารอตได้หรอก
はい。
ก็ดีแล้วครับโอ้โห
この程度でビビるんじゃねえぞ。
แค่นี้อย่าเพิ่งตกใจละ
ギャリック砲。
คุณก็ด้วย อยู่นี่ครับคุณเบจิต้า กัน แล้วก็ อุ้ยรัวกระสุนพลังจิตอ้าวชิบหายไปไหนวะนะ ยิงหันหลังได้ด้วยเหรอ กูจะบ้า ลบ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  มา อุ้ยเต็มเต็ม มา คุณเบจิต้า
どうした。
เป็นอะไรไปพลังของหมอนั่นมันไม่ใช่แค่นี้หรอกนะ
奴のパワーはそんなもんじゃなかったぞ。
はたまた。
อุ้ยยังหรอกนะ กันอย่างนั้นเหรอคุณเกาะแตกเกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้วนะฮะ ฮาเมฮาเมฮาเต็มคอ ป้องกันอุ้ยไม่ทันชิบหายละโดนเจาะเกาะด้วย ลบลบลบกาลิกโฮ อุ้ยคุณเบจิต้าผมขอแปลงร่างเป็นขั้น2ได้หรือไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่มันเป็นปลด limiter เฉย หมา
もっと本気を出しやがれ。
เอาจริงกว่านี้สิ
セルの野郎をぶっ飛ばした時みたいにな。
เหมือนตอนที่เจ้าซัดเซลยังไงล่ะ ถ้าคุณพูดอย่างนั้น ผมก็ไม่ออมมือนะ หมาคุณเบจิต้า มา ตอนนี้มานาเราลดลงเรื่อยๆแล้ว อุ้ย มาคุณเบจิต้าผมน่ะไม่ออมมือให้คุณหรอกนะครับ มาพื้นที่น้ำหนักอย่างนั้นเหรอ โอ้ฮาเมฮา
やはりカカロットのガキだな。
ลูกของคาคารอตจริงๆสินะ
少しは奴を思い出させやがる。
ทำให้นึกถึงเจ้านั่นขึ้นมาได้
ベジータさん。
คุณเบจิต้าไม่มีอะไร
何でもない。もうやめだ。
อ๋อแล้ว <laughs> อารมณ์แบบกูเจ็บไปเงี้ยเหรอไอ้สัส โอเค level up ด้วย
セルを倒した時の力はこんなもんじゃなかったはずだ。
ตอนนี้ กำจัดเซลล์น่ะไม่น่าจะมีฝีมือแค่นี้สินะอ๋อมือสินะ
手を抜きやがったな。
そんなことは。
เรื่องนั้นมัน
貴様みたいな甘ったれが
คนอ่อนแออย่างแกน่ะ
カカロットの代わりになどなるか。
คิดว่าจะเป็นตัวแทนคาคารอตได้เหรอ
くそったれ。
จะว่าเฮ้ย
うん。ベジータさんの言う通りだ。
อย่างที่คุณบิจิต้าบอกเลย
お父さんの代わりだなんて、
ผมน่ะหลงระเริงเกินไปคิดจะมาเป็นตัวแทนคุณพ่อ
うぬぼれてた。自分を見つめ直さないと。
ต้อง ดูตัวเองใหม่แล้วล่ะ
もうしばらく、
ฝึกวิชา
スーパーサイヤ人のまま
ต่อไปในรูปแบบซุปเปอร์ไซย่าอีกสักพักแล้วกันคุณแม่อาจจะไม่ชอบแต่ว่า
修行を続けよう。母さんは嫌がるかもしれないけど。
อะไรวะ แล้วก็ไม่บอกกูด้วย
こんにちは。
ฮัลโหลคุณโกฮัง เสียงนี่มันเดนเด้ใช่ไหมมีอะไรก็เหรอ
<laughs>
ครับคือมีเรื่องจะรบกวนอ่ะชิบหายวิหารเทพเจ้างั้นเหรอเข้าใจแล้วจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ありがとうございます。
ขอบคุณมากครับรออยู่นะครับ ใช้งานกันรัว
気が体中に満ちてくるぞ。
ๆรู้สึกท่วมท้นไปหมดเลยนะใช่ งานเนี่ยท่วมหัวไปหมดเลย ไป มา ว่าไงไอ้ถั่วเขียวเองมีอะไรให้ข้าทำ อย่ามายืนตรงนี้เดี๋ยวก็ตกหรอก ไงเดนเด้
こんにちは。
สวัสดีครับคุณโกฮัง เห็นบอกว่ามีเรื่องจะไหว้วานผมน่ะมีอะไรงั้นเหรอ
はい。
ใช่ครับคือกำลังคิดว่าหลังจากนี้อยากจะเพิ่มพลังให้กับเทพเจ้ามังกรนะครับ อ๋อ เพิ่มพลังให้เทพเจ้ามังกรงั้นเหรอ
そうですね。
จากนี้ไปก็อาจจะมีตัวชั่วร้ายที่แข็งแกร่งอย่างเซลปรากฏตัวขึ้นอีกก็ได้ ก็เลยต้องเตรียมรับมือเอาไว้นะครับ โอเค งานต่อ แต่จำเป็นต้องใช้วัสดุหลายชิ้นเลยอยากจะให้ ขอความร่วมมือจากคุณโกฮังนะครับ
どうでしょう。
ถ้าเทพมังกรพลังเพิ่มขึ้นได้ก็น่าจะช่วยเหลือทุกคนได้เพราะฉะนั้นรบกวนหน่อยได้ไหมครับ ได้จ้า ได้จ้า อย่างนี้นี่เอง ต้องให้ความร่วมมืออยู่แล้วล่ะแล้ววัสดุที่จำเป็นคืออะไรงั้นเหรอ
ありがとうございます。
คิดแล้วว่าคุณโกฮังจะต้องตอบตกลงขอบคุณมากครับ งั้นบอกวัสดุที่จำเป็นมาเลยนะครับ คริสตัล7สี ช่วยเอามาให้ด้วยนะครับจ้าจ้า
はい。
รู้แล้วเข้าใจแล้วจะไปเก็บมาให้นะ รอก่อนนะครับ หินแร่ที่ชื่อว่าคริสตัลเจ็ดสีน่ะหายากมากอ้าว ไม่แน่ว่าอาจจะหาไม่เจอในทันทีก็ได้นะครับ อ๋อเอ๊ะแล้วเดนเด้ก็ไม่รู้เหรอ
はあ。
ครับอย่างน้อยเท่าที่กวาดตามองไปทั่วแผ่นดินแล้วยังหาไม่เจอเลยครับอ้าวชิบหายแล้วมึงให้กูไปหาทำไมเนี่ย
うーん。
แล้วทำยังไงดีล่ะ
おい。
แม่เฒ่าหมอดูอาจจะรู้ตำแหน่งก็ได้นะ
え？
งั้นเหรอครับ
ええ。
เป็นคนสุดท้ายที่สามารถทำนายอะไรก็ได้ถูกหมดเลยนะ อย่างนี้นี่เอง ถ้าเป็นคนคนนั้นก็น่าจะอยู่ที่เมืองหลวงตะวันตกนะครับ เหมือนอยู่ในเมืองงั้นเหรอหายากนะเนี่ยยังไงก็จะลองดูนะ
おい。
เดี๋ยวก่อน มีค่าทำนายด้วยนะ
どうしよう。
จริงด้วยแฮะ ใช้นี่สิ ได้ถุงมือที่อัดแน่นไปด้วยทรายสีทอง ถุงมืออะไร ถุงที่อัดแน่นเอ๊ะจะดีงั้นเหรอครับ
いや。
ถ้าเพื่อพระเจ้าแล้วล่ะก็มีปัญหาเลย แล้วที่นี่ถึงจะมีเงินไปก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีเนี่ย
はい。
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะครับ งั้นไปแล้วนะเดนเด้
はい。
ครับฝากด้วยนะครับ ก็คือต้องไปหาอัญมณี7สีเพื่อที่จะมาอัปเกรดในส่วนของดราก้อนบอล นะครับ มันสามารถอัพเลเวลให้แบบ ชุบชีวิตคนตายไปแล้วตายอีกได้ปะ คุณแม่หมอครับ
どうじゃ。
สถานที่มีคริสตัล7สีใช่ไหมล่ะ เอ๊ะทำไมถึงรู้ล่ะ <laughs> คิดว่าฉันเป็นใครกันน่ะเรื่องแค่นั้นน่ะทำนายได้อยู่แล้วล่ะ งั้นเหรอ
の
เอาละ แล้วฝากค่าทำนายมาใช่ไหมล่ะ เอ๊ะจริงด้วย
はい。
ครับ มอบถุงอัดแน่นไว้ด้วยถุงทรายติดทอง
よかろう。
งั้นจะทำนายให้ล่ะนะ เห็นเรืออับปางอยู่ทางตอนใต้ของบ้านเต่า เรืออับปางงั้นเหรอแปลว่าอยู่ในทะเลงั้นเหรอครับ
そうじゃ。
ใช่แล้วเรือที่บรรทุกคริสตัล7สีดูเหมือนว่าจะอับปางและจมอยู่ในเมื่อนานแสนนานมาแล้วน่ะ แล้วก็เห็นว่ามันจะจมอยู่ใกล้ๆตรงนั้นฉันก็จะทำเครื่องหมายตำแหน่งอย่างละเอียดลงไปในแผนที่ให้โอ้โหมันแม่นขนาดนั้นเลยเหรอวะหมอดูแม่งถ้ามาเปิดสำนักประเทศไทยเนี่ยว่ารวยตายเลย ยังไงก็ระวังจะอย่าจมน้ำแล้วกันนะ
はい。
รับทราบครับ โอเค น่าจะอยู่แถวบ้านท่านผู้เฒ่าเต่า ไหนมาดูสิ นี่ไงวาร์ปไปเลย ช่วงท้ายของการต่อสู้อันดุเดือดโกฮังได้กำจัดเซลล์โดยแลกกับชีวิตของโกคู โอเค quest โอเคอยู่ตรงนู้นอยู่อย่างไกลเลย
亀仙人様のとこに寄ってみようかな。
ลงแวะไปบ้านพ่อเฒ่าเต่าดีไหมนะเดี๋ยวค่อยไปนะโกฮัง รู้ว่าคิดถึงอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปนะครับลูก
僕でもなんとか勝てそうだな。
ผมน่าจะชนะได้อยู่เนอะ เอ้ยอะไร ใคร เอ็งเป็นใคร โอ้ยเลเวล50อย่างนั้นเลย มาเอ็งน่ะไม่ใช่คู่มือของฉัน เฮ้ยโดนได้ไงวะ ไอ้ถั่วต้มทั้งหลายตายไปซะ มา ถั่วต้มสีน้ำเงินแตกไป มา อ้าวอะไรวะ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กันอยู่ได้ไอ้หมอนี่ จะกัน อะไรนักหนา ฮึ กันอะไรนักหนากันโจรเหรอฮะ มา ฮึบมาไม่ฮะ ไปอีกหนึ่ง มาดิ เกือบตัวสุดท้ายแล้วนะเพื่อนตัวสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายบอกว่าวะ เฮ้ยเหลืออีกตัวเหรอ เฮ้ยหมาไอ้ถั่วจิ๋ว อุ้ยแอทแทกโดนเรียบร้อยครับ ถือว่าเก็บเวล
僕でもなんとか勝てそうだな。
เดี๋ยวนะผมอยากรู้ไอ้พวกนี้เวลอะไรหรอวะเฮ้ยแค่48เองแวะหน่อยไปล่ะ เดี๋ยวค่อยไปละกันขอทำ quest ก่อนนะจ๊ะ เขาบอกว่ามันอยู่แถวแถวนี้นะฮะเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง แล้วลงไปกันเลยอ๋อเจอแล้วเหมือนจะเจอปะ นั่นไง2 จุด ใช่วะ เรือที่อับปางอยู่ โอเคอยู่ข้างในด้วย ลงไปเร็วๆสิลูก จึ๊บ อันนี้ไม่น่าใช่แฮะ อันนี้มันเปลือกหอย
これは美味しそうだな。
กูหางเองพูดไม่ได้ลูก อันนี้อะไร เก็บมา ต้มหู มันไม่ใช่สิ่งที่เราตามหา
やったぞ。珍しい魚が取れた。すごいパワーの塊だ。
โอเค ใช่ปะ ต่างหูแยะ ใช่ปะโอ้โหต่างหูทั้งนั้นเลย โอ้ย โอเคเหรียญดี กูจะบ้าเราขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวตาย โอเคหายใจครับ แล้วก็กลับลงไปไหม อยู่แถวแถวโอเคเราลองไปตรงหัวเรือดู
船が沈んでるぞ。
ลองเก็บดูสิ ได้แล้วแคสตัน7สี โอเคไปวิหารเทพเจ้ามังกรกัน ไปกันแบบรวดเร็ว ถึงไม่มีเคลื่อนย้ายมิติแต่กูก็วาร์ปได้เว้ย มา ท่านเดนเด้ ฉันเอามาให้แล้วนะคริสตัล7สีมณี7แสง เดนเด้เอามาให้แล้วนะ
ありがとうございます。
ขอบคุณมากครับเท่านี้ก็สมบูรณ์แล้ว เพิ่มพลังเทพเจ้ามังกรเนี่ยต้องทำยังไงหรอ เพราะว่ามีส่วนที่แตกต่างระหว่างโลกกับชาวนาเมกอยู่นะครับทำให้ไม่สามารถปล่อยพลังได้ ก็เลยจะซ่อมตรงนั้นนะครับอ๋อรอสักครู่นะครับ ก็อารมณ์เหมือนว่า ระหว่างที่ดาวโลกกับดาวนาเมกมันต่างกันอะไรเงี้ยแหละพลังก็เลย drop เอาละเท่านี้ก็ปรับเรียบร้อย เอ๊ะเสร็จแล้วเหรอ ลองใช้ดราก้อนบอลดูสิครับคิดว่าจะขอพร ได้พลังเพิ่มขึ้นมาแล้วแหละ
はい。
เข้าใจแล้วเดนเด้นี่สุดยอดจริงๆเลยนะ <laughs> ว้าว ได้ emblem ของเทพเจ้ามังกร
おい。
เฮ้ย จัดทีมไม่ตามใจชอบแล้วนะเรียกพรรคพวกที่จะออกไปผจญภัยกันด้วยสิ โอเคก็คือท่านไคโอเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถแบบจัดทีมในเกมได้นะ เนี่ยครับโอเค ก็คือตรงนี้ เอาใครดีนะเบจิต้าในของตายอยู่แล้ว เพราะว่าเราได้เล่นเขาบ่อยนะฮะ แล้วก็น่าจะเป็นคุณลุงพิโกโลนะคิดว่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวกระดานนิดนึง เมื่อกี้เราได้emblem มาใหม่นะครับเป็นในส่วนของเทพเจ้ามังกร โอเค มุม เทพเจ้ามังกรนี่ไงใส่ลงไป เนี่ยครับมันก็จะเป็น stat อื่นๆที่เราจะได้รับเนาะ ประมาณนี้ โอเค โอเคมาแล้วครับคนที่เรา summon มา <laughs> โอเคหลังจากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมคิดว่านะ ไหนเราดูซิมีอะไรให้ทำ quest หลัก quest หลักเราต้องไปหาคุณแม่นะ คุณแม่จะว่ายังไงเดี๋ยวเราไปหาคุณแม่ก่อนนะครับ อุ้ยมี quest ฟ้าด้วย โอเคก่อนจะไปหาคุณแม่เราขอมาปิดท้ายด้วยการฝึกวิชากันหน่อยดีกว่า ตอนนี้เรามีวิชาให้ฝึกอะไรบ้างมีลำแสงถล่มมาแบบรุนแรงแล้วก็ติดตามคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็พลัง คลื่นต่อเนื่องเลเวล50ในส่วนของเบจิต้าเองก็เยอะเหมือนกันนะมีให้เราฝึกเต็มไปหมดเลยเพราะว่าภาคต่อไปเนี่ยเราน่าจะต้องใช้ในส่วนของเบจิต้าเยอะเนาะ มีพลังต่อเนื่อง Infinite Break Final Flash น่าสนใจนะครับมันใช้ทั้งหมด10เหรียญเนาะตอนนี้ผมมีกี่เหรียญวะ โอ้แต่อันนี้มันใช้เลเวล70นี่หว่าลืมดูโอเคเราน่าจะต้องไล่พลังอันนี้ก่อน เงื่อนไขการเรียนรู้ไม่ครบอ้าวชิบหาย โอเคไหน คือพิโกโลเราอาจจะไม่ค่อยได้เล่นไงเราก็เลยไม่ได้ฝึกเนาะ แล้วก็ส่วนของโกฮัง ซูเปอร์พลังขึ้นโอเคลองดู เอ้า อ๋อมันต้องใช้เหรียญดีมากกว่านี้คือเหรียญดีผมหมดผมก็เลยฝึกไม่ได้โอ้โถเอ้ย โอเคไปหาแม่ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีคุณตาอันนี้เป็นตาของโกฮังพ่อของจีจี้ สวัสดีครับคุณแม่
ごはんちゃん帰っただか。
โกฮังจังกลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ กลับมาแล้วครับโอ๊ยชิบหายแล้วถ้าจากนี้ไปแล้วมันจะไม่สามารถทำอะไร <laughs> โอเคงั้น เดี๋ยวผมขอปิด part ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราอาจจะไปในเรื่องกันต่อเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะหาเวลาไปเล่นนอกรอบเอานะครับก็คือไปฟาร์มเวลฟาร์ม skill มาด้วยเพื่อเตรียมพร้อมกับศึกข้างหน้ายังไงล่ะ งั้น part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับผม